โอเคครับผมวันนี้ก็พบกับผมนะครับรายการ cdagain นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ซื้อของนะครับใน lazada ด้วย truemoney wallet นะครับ ไปเราเข้า lazada กันก่อนเลย เข้า lazada นะครับไงต่อ ผมจะซื้อของชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นฟิล์มกระจกเนาะ ผมก็ search ไปฟิล์มกระจกนะครับ ในช่องค้นหา ผมจะเลือกซื้ออันไหนดีล่ะอันนู้นนี่นั่น จะเลือกซื้อเป็นอันนี้แล้วกันเนาะนะครับ พอเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะครับ เราก็เลือกสินค้าเลยเรียบร้อยนะครับSamsung Galaxy S8 Plus แล้วก็เลือกที่อยู่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เนาะแต่ผมก็ ซื้อเลย ปึ๊บ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเบลอสักนิดนึงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ซื้อได้เลยนะครับ ก็สั่งซื้อเสร็จนะครับ มันก็อยู่ที่หน้านี้เนาะเขาบอกว่าเติมเงินให้เพียงพอก่อนช้อปปิ้งนะครับก็เติมแล้วครับผม ก็กดไป แล้วก็ใส่ เบอร์โทรศัพท์นะครับอันนี้ผมขออนุญาตติ๊กไอ้บันทึก truemoney wallet ออกนะครับ ใส่เบอร์โทรตัวเองไปเลย ชำระเงิน ทำแบบสดๆเลยนะครับทำการชำระเงินแล้ว เขาจะส่ง OTP มาที่เครื่องโทรศัพท์เรานะครับ เราก็ดูว่ามัน มีเลขอะไรส่งมานะครับ ต้องใส่เบอร์ที่เรามีอยู่นะครับ ไม่ใช่เราใส่เบอร์มั่วไม่ได้นะ ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์เราเท่านั้นนะครับ ของใครของมันนะครับ เป็นตัวเลขที่เขาส่งมา ของผมเป็น157มันจะเป็น6หลักนะครับ ยังไงต่อ ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อนะครับผม โอเค ก็เรียบร้อยแล้ว truemoney wallet ก็ได้น่าจะตัดตังค์ผมไปแล้วล่ะ ก่อนแป๊บนึงตัดตังค์ไปยัง ตัดตังค์ไปแล้วนะครับ โอเค ง่ายๆ แค่นี้ในการช็อป lazada นะครับผมก็กดช็อปต่อไป ครับ ไม่มีอะไร แค่นี้นะผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อยากให้ทำอะไรอีก อยากให้ทดสอบ หรือว่าอยากให้สอนวิธีแบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับผม เจอกัน